ตอนแรกข่าวออกมาว่าเป็นพิทบูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเป็นอเมริกัน บูลลี่ก็คือตัวจะเล็กลงมาหน่อยแล้วปรากฏว่าบ้านหลังนี้เห็นบอกว่าจะไปต่อท่อน้ำปรากฏคนเข้าไปต่อท่อน้ำดันไม่ได้ปิดประตูหมามันออกมาแล้วมันมาเจอเด็กก็คือน้องไข่มุกมันกัดเข้าไปที่หัวแล้วก็ลากน้องเข้าไปขย้ำนี่คือสภาพของน้องไข่มุกนะครับที่โดนกัดเข้าที่ศีรษะแล้วก็ที่บริเวณหูเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องปลอดภัยแล้วแต่ตอนที่โดนอเมริกัน บูลลี่ขย้ำแผลลึกเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าที่หัวฉีกขาด7นิ้วลึกลงไปเนี่ย2 เซนจนกระทั่งเห็นกะโหลกเดี๋ยวลองดูสภาพหมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้วคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่เองเข้าไปดูเพราะว่ามีคนเข้าไปห้ามน้องหมาเนี่ยนะฮะนี่คือภาพเมื่อคืนนี้เปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะจะเห็นว่าเลือดเนี่ยนะฮะยังติดหน้าหมาอยู่เลยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเลือดจากน้องไข่มุกแล้วคนไปห้ามเนี่ยเอาครกตีหัวมันนะฮะมันถึงยอมปล่อยนี่คือสภาพเมื่อคืน นี่โอ้ยเปิด นี่ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ อย่างนี้เลยล่าสุดเนี่ยไอ้เจ้าหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโซล่าวันนี้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่อง8ของเราได้มีโอกาสไปที่บ้านหลังดังกล่าวเดี๋ยวดูสภาพของเจ้าโซล่าหน่อยเพราะว่าวันนี้ทางเจ้าของเองคุณผู้ชมครับเขายินดีที่จะเยียวยานะฮะทางด้านของน้องไข่มุกแล้วเขาก็บอกกับเราด้วยว่าเอาจริงคือถ้าจะจับเขาแยกเนี่ยเขาคงแยกไม่ไหวนี่คือตอนที่ผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปน้องบีชมพูนุชพบว่าทางด้านเจ้าโซล่าอเมริกันบูลลี่อายุ7ขวบบ้านหลังนี้เลี้ยงมาตั้งแต่มัน7วันนะฮะปัจจุบันเนี่ยคือมัน7ปีเห็นบอกว่าเขาเลี้ยงเอาไว้ในกรงคำถามก็นี่ฮะเลือดยังติดหัวเลยเมื่อคืนนี้โดนครกตีมานะฮะไม่งั้นมันไม่ปล่อยเด็กนี่ เอาจริงมันก็ดุนะตัวก็เบ้อเร่อเลยเนี่ยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจากสภาพหน้าบ้านเอาขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยจุดเกิดเหตุเพราะว่าเมื่อคืนมีคนมาต่อท่อน้ำแล้วไม่ปิดประตูปรากฏว่าไอ้เจ้าโซล่ามันก็เลยออกไปกัดวันนี้เองเนี่ยคุณดาซึ่งเป็นเจ้าของหมายืนยันกับเราว่าเขาเลี้ยงมันมาอย่างดีแล้วมันจะอยู่ในกรงมันจะอยู่ในบ้านแต่เข้าใจว่าเมื่อคืนนี้พอมาต่อท่อน้ำเสร็จสับเรียบร้อยช่างคนนี้เดินออกไปไม่ปิดประตูมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นสุนัขก็เลยหลุดออกมาปกติแล้วโซล่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเห่าเสียงดังลั่นเนี่ย ก็คือว่ามันเป็นหมาขี้เล่นแต่เวลามันเล่นเนี่ยมันจะเล่นแรงเนี่ยนะฮะซึ่งเอาจริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดยินดีจะเยียวยาทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญที่ผ่านมาโซล่าไม่เคยกัดใครเพราะตัวเองดูแลมาเป็นอย่างดีเดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของหมาดูหน่อยฮะ
แฟนหนูก็ปล่อยหมาปกติที่ให้ออกมาฉี่มาอะไรทำของมันนะคะ แต่ก็คือในบ้านหนูมันจะเป็นรั้ว แล้วก็มีบ้านอีกของหมา หนูก็ปล่อยจากบ้านมันเพื่อจะมาวิ่งเล่นในบริเวณบ้านที่มีสนามหญ้าอะไรประมาณนี้ วิ่งแล้วก็ ออกไป ก็ปล่อยเป็นชั่วโมงแล้วพี่แฟนหนูก็อยู่ ใช่ค่ะแล้วมันก็ ไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรมันไม่สามารถที่จะออกได้เพราะว่าหนูปล่อยอย่างนี้มานานแล้วเหมือนกัน แล้วทีนี้พอแฟนหนูไปถึงโรงพยาบาลนั่งประมาณยังไม่ถึง20 นาทีหรอกหนูก็บอกว่ากลับบ้านเพราะว่าหนูหิวข้าวเพราะหนูยังไม่กินข้าว พอกลับมาถึง เกือบจะถึงหน้าซอยพี่ชายหนูโทรมาบอกว่า หมาหลุดไปกัดเด็ก หนูก็เลยรีบมาแฟนหนูก็จอดที่หน้าบ้านแล้วหนูก็วิ่งมาหาแม่เขาหาน้องเขา รถกู้ภัยก็มาถึงพอดีก็ขึ้นไปแล้วที่ก็มาทราบสาเหตุที่หลังว่า ลุงข้างหลังบ้านเขามา เปิดประตูเพื่อมาเอาน้ำแล้วไม่ล็อกแล้วทำให้หมาของหนูมันหลุดมาข้างนอก
ครับหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะวันนี้จริงๆทางน้องบีชมพูนุชเนี่ยไปติดตามอาการของน้องด้วยล่าสุดมันมีวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ครับภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาเป็นเสียงหมาแล้วกันเพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบ้านของน้องห่างจากบ้านของหมาประมาณสัก50 เมตรเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยหมามันมีการเดินออกมาแล้วหมาในชุมชนมันเริ่มเห่าไล่ หลังจากนั้นนะกล้องวงจรปิดตัวต่อมาจะได้ยินเสียงตอนที่เด็กกรีดร้องแล้วผ่านไปเพียง4 นาทีเท่านั้นก็คือทุ่มครึ่งเข้าใจว่าช่วงนี้โซล่าเข้าไปกัดน้องไข่มุกแล้ว
ครับอย่างที่บอกนะฮะหมาหลุดออกไปก็คือมันไปกัดเด็กถึงในบ้านถูกไหมฮะนี่และนี่คือนาทีตอนที่เด็กกรีดร้องเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็คือมีคนมาเห็นแล้วเอาครกเนี่ยนะตีมันล่าสุดวันนี้คุณยายของน้องไข่มุกคุณยายสมจิตก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณทุ่มหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่หลานเนี่ยนั่งหันหลังให้กับประตูบ้านเลยไม่รู้นะครับว่าไอ้โซล่าเนี่ย7 ปีเนี่ยนะฮะมันเข้ามาด้านหลังแล้วลักษณะตอนมันบุกเข้ามาเนี่ยภาพหมาที่คุณผู้ชมเห็นคือฟันมันจะแข็งแรงมากมันงับหัวก่อนเลยนะฮะแล้วสัญชาตญาณของหมาพันธุ์นี้มันจะสะบัดนี่ครกที่ฟาดหัวมันมาถึงยอมปล่อยเด็ก
นั่งกินข้าวกันไปเขา ก็บอกเขาก็ถามอะไรแต่ไม่อะไรของเขาที่เขาจะไปเข้าค่าย อยากกินข้าวต้มพรุ่งนี้เช้าก็บอกแม่ พอบอกแม่หมาก็เข้ามาตรงนี้พอดีเลย
ตอนนั้นยายอะเห็น
เห็นหมา พอ บอกอุ้ยอุ้ยหมาใครน้องเขาก็ลุกขึ้นมาหมาก็ งับตรงนี้เลย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะคนที่เปิดประตูบ้านเข้าไปต่อท่อเนี่ยแล้วลืมปิดก็คือในจิใช่ไหมจิว่ายังไงบ้าง
ใช่ฮะ จิวันนี้เราไปเจอตัวฮะก็คือจิเองเนี่ยยอมรับว่าเมื่อวานนี้มีการไปต่อท่อจริงๆแล้วก็คือวันนี้เราไปเจอจิตอนที่จิเจอเราเนี่ยเขากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านเห็นบอกว่าท่าทีเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะฉุนเฉียวจริงๆมันจะมีภาพตอนประตูบ้านไอ้หลังบ้านของหมาเนี่ยมันเป็นลักษณะคือเปิดเอาไว้ประตูบ้านเนี่ยอันนี้ฮะ จิเนี่ยยอมรับว่าเข้ามาที่บอกว่ามาต่อท่อน้ำเนี่ยพอเข้ามาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพอออกไปปุ๊บเปิดประตูเอาไว้แบบนี้แล้วหมามันกำลังปล่อยอยู่หมาก็เลยเดินตามเส้นทางแล้วก็ไปกัดปรากฏว่าวันนี้จิยอมรับว่าเข้าไปจริงๆ
แต่เขาลืมไปว่าเขาลืมปิดประตูเขาคิดว่าเขาปิดแล้วไหนมีเสียงเขาสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เจ้าไปเปิด รั้วแล้วบ่ เมื่อคืนเนี่ย
ไปเอาน้ำ
โอ้ไป
แปลวน้ำนี่คือ แล้วเราเห็นหมาไหมคุณลุงตอนนั้นนะจ๊ะ
เห็น
เห็นไหม
เห็น
มันอยู่ตรงไหนตอนลุงเข้าไป
อ๋อยืน เดี๋ยวเบื้องแล้วมันก็ออกมา
อ๋อแล้วมันเห่าคุณลุงไหมตอนนั้น ไม่เห่า
เอาเนี่ยมันก็เลย
เบอร์หน้าทำไมฮะ ไม่ต้องไปเบอร์ฮะ
เห็น
นี่อันนี้คือเหนื่อยจากการทำงานหรือเมาหลับ
ต้นไม้แล้วเล้าไก่
นี่ฮะ อันนี้คือคนที่เปิดประตูนะฮะเพราะว่าล่าสุดขวามือเนี่ยคือทางด้านของพ่อเด็กนะฮะเขาคุยกับเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าวันนี้ปศุสัตว์ลงพื้นที่ทางด้านเจ้าของก็เลยมีการต่อรองว่าอย่าเอาหมาเข้าไปเขาสัญญาว่าจะดูแลมันอย่างดีโดยมีการทำข้อตกลงนะฮะเปิดข้อตกลงแล้วเปิดภาพหมาขึ้นมาให้ดูฮะเพราะว่าวันนี้ตัวนายจีเองเนี่ยคุยอ้อแออ้อแอมากๆหลังจากที่ทางทีมข่าวเองเนี่ยเข้าไปสอบถามเขาจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยน่าจะลืมปิดประตูส่วนอาการของน้องครับเย็บไปที่หัว55เข็มโดยเฉพาะบริเวณศีรษะยังไม่รวมหูนะฮะขณะเดียวกันน้องถูกส่งไปรักษาที่ศิริราชอาการปลอดภัยแล้วและหลังจากเกิดเหตุเจ้าของสุนัขคุณดาได้มาเข้ามาขอโทษครอบครัวและอ้างว่าไม่ตั้งใจยอมรับเนี่ยนะครับวันนี้คุณแม่ของน้องบอกกับเราด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นยอมรับว่าตัวเองเสียใจเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยรู้ว่าเขาเลี้ยงหมาดุพยายามจะระมัดระวังแล้วและที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเคยถูกสุนัขกัดมาก่อนแล้ว1ครั้งด้วยส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหายยังไม่ได้คิดตัวเลขขอดูอาการลูกสาวก่อน
ก็เห็นน้องจะขึ้นรถไปโรงพยาบาลแล้วนั่นแหละแล้วก็เจ้าของหมาก็ไปด้วยนะก็ขึ้นไป ขึ้นรถโรงพยาบาลไปด้วยกันนั่นแหละ
สภาพลูกสาวเป็นยังไงตอนนั้น
โอ้ย่ำแย่ ไม่อยากจะพูด
มันเวอร์ไปหมดนะแม่เนาะ
ใช่ ก็คิดแบบว่า มันแบบพอเห็นข้างนอกคือแบบว่ามันไม่คงไม่เยอะอะไรขนาดนี้อะไรอย่างนี้พอหมอดูพอแบบโกนผมดูนั่นแหละ ถึงรู้ว่าหนัก เคยเห็นแต่ใน
นี่ครับคุณผู้ชมครับ55เข็มนะครับ